สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราสองคนอยู่ที่ไหนครับ
สวนเฉลิมพระเกียรตินะคะ
โอเค น้องไม่วันนี้
ค่ะ
พา ไปวิ่งออกกำลังกาย
ใช่แล้ว ใช่ใครวิ่ง
นะ
ใครวิ่ง
ได้ไหม
คนนี้วิ่งไม่ได้นะคะชุดไม่พร้อมนะคะเพราะว่าเป็นรองเท้าแตะ ใช่แล้ว
แต่ว่าผม
วิ่งได้เตรียมมาพร้อมแล้ว
<laughs>
เออ
โอเคไม่
อันนี้บอกก่อนเวลานะคะ ให้ทุกคนดูเวลาเปิดตั้งแต่ตี 5ปิด สองทุ่มครึ่งนะคะ
ตี 5ปิ่ง สองทุ่มครึ่ง
ใช่แล้วไป
ไป
เรียบร้อยเอาเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยไหม
โอเค โอเคให้ กล้องให้น้องเมย์นะครับ
ใช่ ดูก่อนว่าเลนวิ่งช้ากับวิ่งเร็วอยู่ตรงไหนก่อน
ต้องไป
หาก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้คือ
拉伸
ฝั่งนี้คือ อันนี้นะคะ ทางเดิน ส่วนทางนั้นคือทางวิ่งนะ โอเคไหม
อ๋ออันนี้ทำเดือน
ใช่ ฝั่งซ้ายทางเดิน ฝั่งขวาทางวิ่งนะคะ จะได้แบบไม่เขาเรียกว่าอะไร รถไฟไม่ติดกันนะคะ ไอ้ยะ ตรวจจับใบหน้า ก็ไม่ต้องตรวจจับสิ
压压腿
โอเค แป๊บหนึ่งนะ
热身一下。
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
热身热身
อือหือวอร์มก่อน
warm ถ้าไม่热身的话 ไป
นี่ พร้อมมานาน อันนี้นะคะ เป็นครั้งแรกที่ พามาออกกำลังกายแบบ
ใช่ไหม
เป็นทางการ
ครั้งแรกนะ
ใช่ ครั้งแรกเลย
ท่าดี
<laughs> ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พามาออกกำลังกาย ฝั่งละเท่าไหร่
ฮะ
ฝั่งละเท่าไหร่
20 นาที
20 นาทีเหรอเลือกเชิญ
20 วินาที
อ๋อ20 วินาที
ถ้า
<laughs>
ปกติมีแบบนี้
เออแต่อันนี้คือจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
แล้วก็ จริงๆนี่ก็ชูๆออกกำลังกายแล้วก็ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็
จริงเหรอ อ่า อ่า อ๋อ โอเคโอเค
แบบนี้เลย
อ่ะไปยังหรือว่าเชียนเลอร์ เฮ้ยเก่งจังเลยอะ
โอเค华为อเมริกา
นาฬิกา
华为นาฬิกา
อ่าฮะ跑步开始
户外跑步
Go เอ้
โอเค
ย我要点อะไรไหมอ่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ตั้งเหรอ
嗯哼，那我就正常跑了呢。
โอเคโอเคไปเลยไปเลยบายบาย
拜拜
บาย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 เกโบายบายโอเคบายบายเจอกันนะตรงไหนก็เจอกันตรงนั้นนะไปแล้วค่ะไปเรียบร้อยนะคะเดินไม่ทันแน่นอนเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องไปทางลัดแยกกันแล้วนะเดี๋ยวปิดก่อนนะคะเพราะว่าตรงนี้มีเพลงไม่รู้แล้วนะคะว่าคังเจิ้นหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะวิ่งหายไปแล้วเพราะว่าอันนี้แบบดักมาทางลัดแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังหากันไม่เจอก็ไม่เป็นไรเราก็เดินของเราไปนะคะพี่ที่เขาวิ่งเขาแซงไปหลายคนละเดินแค่นี้ก็หอบแล้วนะโอเคเดี๋ยวหาใหม่เจอกันใหม่นะคะอีกรอบนึงอันนี้เดินมาอีกฝั่งนึงแล้วนะเมื่อกี้ยังไม่เห็นนะคะทุกคนโอเคเดินมาเกือบจะสุดทางแล้วนะคะเดินมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะครึ่งรอบนะคะก็ยังไม่เจออยู่ดีนะคะเดี๋ยวไม่รู้จะเจอกันตอนไหนเดี๋ยวเจอกันเมื่อไหร่จะถ่ายให้ดูนะคะทุกคนดูนะคะมีทางสองเลนนะคะก็คือทางลัดกับทางตรงนะคะเราก็มาทางลัดนะคะเพราะว่าทางที่เป็นทางตรงอันนั้นเราแบบไม่ได้จริงๆนะคะนี่ขนาดเป็นทางลัดนะเป็นทางลัดยังช้ากว่าเขาเลยเดี๋ยวไปจะเจอกันเมื่อไหร่
拜拜。
<laughs> คิดว่าจะเจอกันเมื่อไหร่ อันนี้นะคะเป็นครั้งแรกในรอบ 5 ปีนะคะ ที่พาคันเจิ้นออกมาออกกำลังกายนะคะ ปกติก็จะแบบ กินนะคะ กินอย่างเดียว ยังไม่เจอเลย ฝั่งนู้นนะคะ เขาก็จะมีเต้นแอโรบิกนะทุกคนที่หน้าศาล ใครที่แบบว่าหลังหน้าศาล เออใช่ หลังตลาดหน้าศาลนะคะ ใครที่แบบว่าอยากจะมาออกกำลังกายเนาะก็มาได้นะคะ ตรงกลางเลยกลางลานนะคะ ทุกคน โอเค พูดไปด้วยเดินไปด้วยรู้สึกหอบ รู้สึกเหนื่อยนะคะ โอ๊ย เดินยังไง เดินเข้าทางนี้เลยแล้วกัน <laughs> โอเคค่ะ
โอเค สุด ยอด ไปรถดาวค่ะ
ไปเดินตามหาคนต่อ
หรือจะไปตลาดกันก่อน
นี่นะคะ ให้ทุกคนดูว่าที่เต้นแอโรบิกนะคะ ก็คืออยู่ตรงนี้นะ มา ไปกันต่อนะคะ เอ้ย เจอแล้ว ครบ1รอบนะคะ ทุกคน รู้แล้ว เราไปดักทางนู้นกันเลยดีกว่าทุกคน ถ้าเดินไปทางนู้นน่าจะไม่ทันเขานะคะ ไปดักทางนู้นดีกว่า
สตาร์ทมอเตอร์ไซค์
มาแล้ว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  บ๊ายบาย
เราไม่ทำอะไรอยู่ครับ
อันนี้นะคะก็คือสถานีคู่ม้าโยกนะคะ นี่ต้องพายฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เห็นป้าย
อ๋อ เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยเลย
เหงื่อออกยังครับ
ออกมา1ชั่วโมงแล้วเหงื่อยังไม่ออกเลย
โอ้โห ออกกำลังกายเก่งมาก
แต่ว่าถุยโยเดียน เมื่อย
เหรอ
ใช่
สู้สู้หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง
โอเคเมื่อยแล้วเมื่อยมากแล้ว
สอง เก่งมาก ไปเก่งมาก
เดี๋ยวให้ดูอันนี้นะคะ สถานีซิทอัพนะ มาจ้า
โอ้ย
ลง ลงไปเลย ลงไป โซ่โซ่ หนึ่ง สอง หนึ่ง <laughs> สาม
โอ้
เท่าไหร่ละ
สี่
ไป หก
โอ้โหเจ็บ
อ๋อจริงเหรอ เจ็ด อ่ะแปด แปดโอเค เอาอีกเหรอ
ไม่เอาละ
เออพอมานี่แต่ฮันนี่ทำ
พอได้ 50ใช่ไหมครับ
นี่ นี่แต่ฮันนี่ทำมั่ง
50ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ โอ้เดี๋ยวทำบ้าง เออ
หนึ่งสองสาม หนึ่ง
เออ
โอเค 25
พอแล้ว เออใช่
เก่งมาก
ไปอุ้ย
เฮ้ยไปตอนไหน ว้าว สบายไหม
ง่ายมากเลย
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือ บริหารหัวไหล่
弯腰驼背
อยู่มะ อยู่มะ วันยาวถั่วเป้ยเล่นอันนี้แล้วจะดีเหรอ
ก็คือ肩膀啊 ฮ่าฮ่าฮ่า
โอเค
โอเค
ตรงนี้เลย
กี่ปีแล้ว น่าจะ 2-3 ปีผม2-3
5 ปี
ปี ไม่ได้วิ่งข้างนอกแล้ว
แล้วฮันนี่วิ่งที่ไหน
ก็
อ๋ออ๋อเมื่อก่อนนี้เขามีฟิตเนส
ใช่ โอ้ยเหนื่อย เหนื่อย
มาเดี๋ยวถือให้
ฮะ
บริการให้มา
อ่าเก่งมาก
โอเคไม่ได้วิ่ง2-3 ปี
อ่าฮะ อ๋อ
สภาพไม่ค่อยไหวแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะทุกวันวันอะไรวันเสาร์ทุกวันเสาร์จะพามาออกกำลังกายนะคะ
ไม่ได้ confirm กับผมนะ ฮะ ทำไมทัวร์
เมื่อกี้พูดแล้วก็เป็นทุกวันเสาร์
อ่า
ใช่ไหมล่ะ เมื่อกี้ฮันนี่บอกโอเค
เออ อ่า
ใช่ไหมอุ้ยเข้ามา
โอ้ย
เดินริมริมโอเค ทุกวันเสาร์นะคะทุกคน ใคร อยากเจอกันนะก็มาได้นะ เจอหรือเปล่าไม่รู้นี่ที่นี่ไงหน้าศาล
ที่ไหน ชลบุรี
ใครอยากเจอกันก็มาได้นะคะ ออกกำลังกายวิ่งด้วยกันเผื่อเจอกันนะคะ
ใช่วิ่งเก่งไม่ต้องมา
<laughs> ใครวิ่งเก่งไม่ต้องมาได้ยินไหมทุกคน
เออผมวิ่งหนึ่งรอบแล้วก็มีคนวิ่งสองสามรอบไม่ต้องมาหรอกฮะ
มีเหรอ เดี๋ยวจะเอากรมาวิ่งด้วย
เหรอ
เดี๋ยวเอากรวิ่งด้วย
โอเคกองก็ได้กองกระจอก
<laughs> น่าจะเป็นคนจีนคนแรกหรือเปล่าที่รู้จักคำว่ากระจอก
กระจอกกระจอก
ใช่ กระจอกแปลว่าอะไร
กระจอกใช่
โอเค เกทุก
我在这边拉伸一下。
อ๋อโอเค ยังไม่จบนะคะทุกคน เพราะว่าคุณคังเจิ้นนะคะ ก็จะเขาเรียกว่าอะไร คูลดาว ก็จะคูลดาวสักครู่นะคะ ให้ดูว่าแบบเขาคูลดาวยังไงนะ นี่เลย ก็ปล่อยเขาคูลดาวไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะลากันไปตรงนี้นะคะทุกคน บายบาย
拜拜
เจอกันทุกวันเสาร์นะคะสำหรับคลิปออกกำลังกาย
เจอกันทุกวัน
ทุกวันเลยเหรอ
ทุกวันทุกวันมีวิดีโอด้วยนะครับ
อ๋อ มีคลิปทุกวันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม เอ๊ะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อะไรต่อ คอมเมนต์นะคะ
หรอก็กด
ใช่ โอเค บ๊ายบายนะคะทุกคน ออกกำลังกายไปเลยไม่ต้องสนใจ
โอเค
นี่ มองไม่เห็นละ โอเค บ๊ายบายนะคะทุกคน